วันนี้กรมท่าอากาศยานจะมาแนะนำช่องทางการติดตามข่าวสาร อัปเดตข้อมูลของท่าอากาศยานในสังกัดแบบครบๆ ในทุกแพลตฟอร์มตามช่องทางเหล่านี้ Facebook กรมท่าอากาศยาน Department of Airports Instagram Department of Airports Twitter ดี โอ เอ Thailand YouTube Department of Airports Thailand Line at D O A Airports และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอร์พอร์ตส์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช โดยสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร แนะนำการให้บริการ หรือร่วมกิจกรรมกับกรมท่าอากาศยานได้ใน Facebook และในทุกแพลตฟอร์ม นอกจากนี้กรมท่าอากาศยานได้พัฒนาแอปพลิเคชัน Thai Flight Info เพื่อให้ผู้โดยสารและประชาชนสามารถทราบข้อมูลได้อย่างสะดวกรวดเร็ว โดยในแอปพลิเคชันมีการแสดงผลข้อมูลเที่ยวบิน ทั้งตารางการบินในแต่ละวัน และสามารถดูเที่ยวบินได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังแสดงข้อมูลข่าวสารและสิ่งอำนวยความสะดวกภายในท่าอากาศยาน สถานที่ท่องเที่ยว การเดินทางภายในจังหวัด และช่องทางการรับข้อเสนอแนะในการให้บริการเพื่อการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้น กรมท่าอากาศยาน พร้อมเดินหน้าพัฒนาคุณภาพ ยกระดับการให้บริการด้วยเทคโนโลยี เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางของผู้โดยสารและประชาชน